โอ้ my god คอมผมไปแล้ว ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในช่อง Captain Cast นะครับผมนะครับกัปตัน วันนี้ผมจะมารีวิว mod Minecraft นะครับ เป็น mod TNT นะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ ก็ อันนี้ก็เป็น TNT แรกครับ เป็น Teleporting TNT ครับ แล้วก็ลองจุดกันเลย อู้ ก็ เหมือนจะเป็น TNT ที่ วาร์ปนะครับ ก็เดี๋ยว <laughs> เรามาลอง จุดแบบหลายๆอันกันเลยครับ โอ้ โอเค ก็เหมือนมันก็จะสุ่ม ที่ที่ระเบิดนะครับ ต่อไปนะครับ Mining TNT ก็เดี๋ยวเรามา ระเบิดในบ้าน Villager เลยเดี๋ยวครับ ก็ตรงนี้แล้วกัน โอเค โอ้ ก็ขุดไปถึงเบดร็อกเลยนะครับ ก็ โหดมาก โอเคครับ ก็ต่อไปมันก็จะเป็น Fiery TNT นะครับ ก็ จุดกันเลยครับ ตุ้ม อ๋อ ก็จะเป็นไฟนะครับ โอเค Lightning Storm เป็น TNT พายุนะครับ อู้ หู แหลกมากเลยครับ โห ก็เผาเลยนะครับ เผาอันนี้หมดเลย ต่อไป Waterfall นะครับ น่าจะ น้ำท่วมนะครับ ตุ้ม โอเค อย่างที่บอกนะเป็นน้ำท่วม โห ต่อไปลาวา TNT นะครับ ก็น่าจะ คล้ายๆกับน้ำนะครับ ก็ลองจุดกันเลย ก็จะมี นั่นนะครับ ลาวาออกมา โอเค Gravitational TNT ครับ ก็เหมือนเป็น TNT อ่ะ เป็น TNT Gravity ครับ แล้วก็ดูด สัตว์มาด้วย โห อันนี้ผมก็ ทำ ตะกี้ก็คือผมทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็เหมือนผมจะโดนดูดนะครับ เนี่ยผมพยายามบินออกไปนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็ อู้ อย่างสูงอ่ะ โอเค ต่อไปก็จะเป็น Bunker Buster นะครับ ลองจุดกันเลย อู้ โห โอเค มันก็จะเป็น คล้ายๆบังเกอร์นะครับ มันก็เป็นช่องอย่างนี้ครับ แล้วมันก็จะขุดให้เรา ต่อไปแล้วก็มาลอง TNT อันนี้นะครับ Biome Buster นะครับ ก็ น่าจะ แรงมากนะครับ เพราะมัน เป็น Biome นะครับ โอเค โอ้ โอ้ my god <laughs> โคตรใหญ่ โห มันก็จะเป็น สี่เหลี่ยมแบบอย่างนี้นะครับ ก็ ลองเล่นกันดูได้ ต่อไปก็จะเป็น Slimy TNT นะครับ ก็เป็น TNT Slime นะครับ จุดด่วนว่าจะเป็นยังไง โอ้ เอาเหมือนมันจะไม่หยุดนะครับ เหมือน อ๋อ แล้วมันก็เล็กลงด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ ก็เล็กลง น่าจะเล็กมาก โอเคครับ แล้วก็น่าจะหมดแล้วนะครับ <laughs> โอ้ my god ยังไม่หมด เหมือนสลามครับ ตอนแรกก็จะระเบิดใหญ่นะครับ ต่อมาก็จะเล็กลงเรื่อยๆ อันต่อไปก็จะเป็น Air Strike TNT นะครับ ก็ลองจุดกันเลย โอ้ my what โอ้ my god <laughs> What เกิดอะไรขึ้น โอ้ my <laughs> คอมผมไปแล้ว โอ้ my god ยังไม่หยุด โอ้โห ทุกคน ดูซากปรักหักพัง จาก TNT อันนี้อันเดียวนะครับ แล้วก็ไปต่อไปกันเลย ต่อไปก็จะเป็น Cluster TNT นะครับ ก็ไปลองที่ไกลๆหน่อยดีกว่า โอเค ตรงนี้แล้วกัน โอเค จะเป็นยังไงนะครับ Cluster TNT อู้อู้อู้ เหมือนจะเป็นTNT หลายๆอันติดกันนะครับ ก็ลองจุดกันเลยดีกว่า นี่ครับ TNT หลายๆอัน โอ้ my god ผมหายไป โอ้ my god ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Festival TNT นะครับ เป็นเทศกาล TNT อ่ะ เป็นไง ตูม โอเคครับ ก็จะมีพลุออกมานะครับ ก็ลองจุดหลายๆอันดีกว่า จุดอันนี้ด้วยครับ โอเค ยูโอเคครับ ก็สวยมากเลย จะเป็นพลุ creeper นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปลองที่อื่นกันดีกว่า โอเค เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นฟิสิกส์ TNT นะครับ ก็ลอง <gasps> What เดี๋ยว มันเหมือนจะดูดทุกอย่างมาโหแล้วก็ตายเลย โอ้ my god ผมไม่ได้นะ ผม <laughs> โอ้ my <laughs> เหมือนจะเป็น โห โห นี่ <laughs> ก็ฟิสิกส์ TNT ครับก็จะดูดแบบบล็อกทุกอย่างมาเลยครับ โห อันนี้ World Buster TNT นะครับ ก็ตอนแรกที่เราเห็นนะครับ ก็เป็น Biome TNT แต่อันนี้เป็นโลกนะครับ ไม่ใช่แค่ Biome ก็เรามาลองจุดตรงภูเขานี้ดีกว่า โอเค ก็จุดกันเลย ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ น่าจะต้องรอสักแป๊บหนึ่ง ผมก็รอมานานมากครับ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ว้า <laughs> โอ้ my god ตะกี้ <laughs> โอ้ my god ตะกี้ผมรอแบบนานมากเลยครับ <laughs> ผมน่าจะต้องรอแหลกอีกสักพักหนึ่งนะครับ โอ้โห โอ้ my god ซีดแบบ โอ้โห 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 เหมือนมันจะแบบตัดน้ำในมหาสมุทรเลยนะครับ my god คือแบบผ่าออกไปเลยอ่ะ ผมว่าเราพอกับตะกี้ดีกว่า ไม่งั้นคอมผมจะแบบระเบิดก่อนนะ <laughs> โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็น Shulker TNT นะครับ ก็ลองระเบิดดูกันเลย อ่ะ โอ้ ก็จะเป็น <laughs> ที่เราลอยได้นะครับ โอเค ก็ต่อไปครับ ผมก็จะมาลองที่ทะเลทรายนะครับ Miner Delight นะครับ ก็มาลองระเบิดดูเลย ตุ้ม โอเค เหมือนผมว่าผมอาจจะต้องลอง ไปดูตรงนี้ดีกว่านะครับ โอเค เอาใหม่นะครับ ตุ้ม ข้างล่างเหรอ อู้ อ๋อ ก็อันนี้ก็ดีมากเลยนะ เพราะว่า มันจะทำให้เรา ไม่ต้องเสียเวลาขุดนะครับ ก็ผมจะลองอย่างนี้ดีกว่า นี่อาจจะแบบเจอไดมอนด์นะครับ นี่นะครับ โอ้โห ก็ยังไม่เจอไดมอนด์นะครับ โอเค อันนี้มันดีมากเลยนะครับ เพราะโหเนี่ยครับ เต็มเลย แร่เต็มเลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Wood Cutter Delight นะครับ ก็จะมาลองกับไม้เลย โอ้ โอเคครับ เหมือน มันจะแบบตัดไม้ให้เราอัตโนมัตินะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็น Water Absorption TNT นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆ Spawn นะครับ ก็ มา จุดกันเลย โอ้ โอเคครับ แล้วน้ำก็จะหายไปนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนทำฟาร์ม Ocean Monument นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น TNT คูณ 5 นะครับ ก็จะเป็น TNT 5 เท่า เดี๋ยวมาลองกันเลย ไม่น่าจะใหญ่มากนะครับ ตุ้ม โอเค แต่ก็ถือว่าใหญ่นะครับ โห TNT 5 เท่า แต่ ยังไม่พอนะครับ มี 10 เท่าอีก เรามาลองดูกันเลย ตู้ม โอ้โห ก็จะเป็น โอ้โห เราเจอ spawner ด้วยครับ โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น TNT คูณ 20 โอเค เดี๋ยวเราจะมา ลองกับ ตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค TNT คูณ 20 นะครับ น่าจะใหญ่มาก อุ้ย โอเค ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มันจะระเบิดแบบมีตัวบวกตรงกลางด้วยนะครับ โห 20 ไม่พอนะครับ มีคูณ 200 ด้วยนะครับ อ้อ ต่อไปคูณ 100 นะครับ โอเค ก็จะเป็น 5 เท่าของ 20 นะครับ โห ตะกี้ถือว่าใหญ่นะครับ โห โอ้ my god โอเคครับ ก็จะเป็น 20 แบบ 5 เท่านะครับ โอ้โห โห ยังไม่หมดอีกนะครับ โอ้ my god แบบมันทำให้พื้นขรุขระนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ จะเป็น TNT คูณ 200 นะครับ ก็ลองจุดตรงนี้กันเลย โอเค ไม่น่ารอดนะครับ โอ้โห โอ้ my god โอเค มีดีเลย์ที่ระเบิด TNT ข้างล่างด้วยนะครับ โห ยังใหญ่นะครับ แต่ก็ยังไม่เท่าไอ้ World Buster ตรงนู้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็น TNT คูณ 500 นะครับ ตะกี้ 200 ยังใหญ่ไม่พอ เอา 500 เลยครับ โอเค Fitness Steel พร้อมนะครับ จัดมา 500 โอ้ my god อุ้ย เพราะผมนึกว่าจะโหลดนานนะครับ แต่ก็ ก็นานอยู่ครับ โอเค โอ้ my god ผมคิดว่ามันแบบเท่าๆกันเลยนะครับ โห มัน โอ้โห ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่มากเลย โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น TNT โอ้โห ยังไม่หมด <laughs> ยังไม่หมดอีก ต่อไปก็จะเป็น TNT คูณ 1,000 นะครับ โอเค มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ทำไมผมคิดว่ามันเล็กแปลกๆแต่ก็ใหญ่อยู่นะครับ แต่ว่าเรามาจุดใกล้ๆไอ้ TNT World Buster นะครับ โอ้โห เทียบไม่ติดเลยนะครับ โอ้ my god คือแบบ World Buster มันใหญ่มากนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Black Hole TNT นะครับ โอเค จุดกันเลย มันก็จะดูด อุ้ย โอ้ my god โอ้ my god ผมแบบไปไหนไม่ได้นะครับ ดูทุกคนนี่ก็คือแบบผมพยายามที่จะออกไปนะครับ ผมพยายามจะออกไปจากที่นี่ มันออกไม่ได้นะครับทุกคน ยังไม่ระเบิดอีกนะ โอ้ my โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็น Troll TNT ก็ลองมาจุดนะครับ ตรงต้นไม้ตรงนี้ดีกว่า อ้าว มันเป็นแค่เสียงหรือเปล่า อ้าว คือแบบ มัน <laughs> ก็ตามชื่อครับ Troll TNT ก็คือแบบจุดตรงนี้มาระเบิดตรงนี้ Oh my god Flatter TNT นะครับ ก็ลองมาจุดกันเลย อู้ ก็จะเป็น TNT ที่ทำให้เรียบนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Rod of Zeus นะครับ ก็ลองจุดกันเลย อันนี้ก็จะเป็น TNT สุดท้ายนะครับ โอเค อู้ อู้ ก็จะเป็นอะไรวะเนี่ย รูปกากบาทนะครับ ดูภาพนะครับ ร้ายแรงมาก ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็หมดเพียงเท่านี้ครับ ก็ผมขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ให้ช่อง Captain Cast นะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ